ใต้ตาลึก ร่องแก้มห้อยนะบินไกลมาจากฮอลแลนด์ เคสนี้หมอแก้ปัญหายังไง นี่คือรูปของคนไข้จริงที่อนุญาตนะครับ คนไข้บินไกลมาจากฮอลแลนด์นะมีประสบการณ์นะไปฉีด Filler มา แก้ปัญหาใต้ตา แก้ปัญหาร่องแก้ม แล้วรู้สึกว่าไม่ได้ดูธรรมชาติ ไม่ได้สวยเหมือนในโฆษณานะครับ ต้นเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาในคนที่อายุตั้งแต่เลขสามเลขสี่ขึ้นไปนะครับเกิดจากผิวชั้นบนเนี่ยมันมีความหย่อนครับ และกระดูกบริเวณขอบเบ้าตาของคนไข้สึก และกระดูกกลางแก้มสึกทำให้ไขมันบริเวณร่องแก้มตรงนี้มันถล่มลงมา แล้วบวกกับกระดูกร่องฟันเคี้ยวตรงนี้ที่สึกทำให้ร่องแก้มมันยิ่งดูลึกนะครับ ตอนที่เราอายุน้อยๆ กระดูกขอบเบ้าตาเราเต็มสวย กระดูกกลางแก้มเรายกสวยทำให้ใต้ตาร่องแก้มมันยกสวย แต่พอเราอายุมากขึ้น กระดูกขอบเบ้าตาทรุด กระดูกกลางแก้มทรุดนะทำให้ใต้ตาโบลึกทำให้ร่องแก้มถล่มลงมา ส่วนของไขมันที่เรียกว่า nasolabial fat pad พอกระดูกมันทรุดทำให้ไขมันมันถล่มลงมา เวลาที่เรามีปัญหาร่องแก้ม ถ้าเราไปฉีดอัดเข้าไปที่ร่องแก้มเยอะๆ บางทีทำให้ร่องแก้มยิ่งดูหนา ร่องแก้มยิ่งดูชัด ร่องแก้มยิ่งดูลึกนะครับ ใครมีปัญหาใต้ตาลึก ร่องแก้มห้อยไปฉีด Filler มาแล้วยังดูไม่ธรรมชาติ ยังไงช่วยคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังใน TikTok หมอซีกันนะ หลายคนไปดูโฆษณา แล้วอาจจะเข้าใจเหมือนกับคนไข้หมอว่า ถ้ามีปัญหาใต้ตา มีปัญหาร่องแก้ม เราก็ต้องฉีดกระหน่ำเข้าไป ฉีด Filler ฉีดอัดเข้าไปที่ใต้ตา ฉีดอัดเข้าไปที่ร่องแก้ม ยิ่งฉีดเยอะๆ ยิ่งเยอะยิ่งสวย เป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องนะครับ การที่เราจะฉีดอะไรอัดเข้าไปที่หน้า หมออยากให้ทุกคนเช็คผิวชั้นบนของตัวเองให้ดีก่อนครับ ถ้าผิวชั้นบนของเราบาง ผิวชั้นบนของเราหย่อน ถ้ากระดูกมันสึก แล้วเราอัด Filler หรือแม้กระทั่งการฉีดอัดไขมันของตัวเองเข้าไป บางทีมันอาจจะดูล้นดูไม่ธรรมชาติ อาจจะไม่ได้แก้ปัญหาได้สวยแบบที่เราคิดนะครับ เคสนี้คุณหมอในทีมหมอซีนะครับ นั่งยิงซ่อมผิวชั้นบนเป็นชั่วโมงนะครับ เวลาที่ผิวชั้นบนเราแน่นขึ้น ผิวชั้นบนเราเด้งขึ้น ใต้ตาจะเรียบเนียนขึ้น ร่องแก้มจะเรียบเนียนขึ้น ร่องน้ำหมากมุมปากจะยกสวยขึ้น ผิวเด้งมาก ใช้พลังงาน monopolar อาร์ เอฟ หรือคลื่นความถี่วิทยุขั้วเดียวครับ หัวยิง ArBeaute กระจายพลังงานเป็นรังผึ้งทำให้คนไข้ไม่เจ็บมาก มีงานวิจัยว่ามันสามารถที่จะซ่อมผิวชั้นบน ให้มันเกิดความแน่นเกิดความเด้งได้ดีกว่าการใช้ focus ultrasound นะครับ อยู่ได้หนึ่งปี ถ้าทำต่อเนื่องทุกปีระยะยาวจะยิ่งดีครับ ไม่ต้องไปฉีดอัดหน้าเยอะๆ ไม่ต้องไปผ่าตัดเสี่ยงแผลเป็นเสี่ยงคีรอยด์ครับ แล้วหมอซีมาฉีด Filler เสริมกระดูกส่วนที่สึกครับ เสริมกระดูกขอบเบ้าตาหมอใช้แค่ ศูนย์จุดห้า ซีซี เสริมกระดูกร่องฟันเคี้ยวหมอใช้แค่ ศู ศูนย์จุดห้า ซีซี แล้วก็เสริมบริเวณขมับใช้แค่ ศูนย์จุดห้า ซีซี หลักการฉีด Filler ของหมอซีนะครับ ฉีดให้น้อยแต่ฉีดให้ลึก ลึกไปวางบนกระดูกส่วนที่สึกครับ หมอใช้ Filler ตัวท็อปจากสวิตงานวิจัย ยี่สิบ ปี และหมอซีได้รางวัลชนะเลิศเอเชียแปซิฟิกจากบริษัทเมอร์สนะครับ ได้รับเชิญให้บินไปที่ปารีสนะครับ ไปร่วมงานประชุม อิมแคส ได้เจอคุณหมอจากทั่วโลกนะครับ มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กัน ใครที่กดติดตาม TikTok หมอซี หมอซีจะเอาความรู้ดีๆมาเล่าให้ฟังมาแชร์ให้ฟังนะครับ ถ้าใครอยากจะถามคำถามหมอซีเพิ่มเติมไปที่หน้าโปรไฟล์ TikTok แล้วฝากคำถามที่หน้าโปรไฟล์ TikTok หมอซีได้เลยนะ ใครมีเพื่อนๆที่มีปัญหาใต้ตา มีปัญหาร่องแก้ม อย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆได้มาดูกันนะครับ